สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน เดินทางอีกเด้อจ้าพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เอาเดินทางแต่เช้าๆมื้อนี้ ไปกันนางมนต์นางอ้นนางอยู่ทางหลังรถเด้อพี่น้อง นางจอยก็มานำพี่น้องเอ้ย สามคนนั่งหลังกระบะเพราะว่า ทางในนี่มันสิแคบกันเนาะอันนั่งสี่คนนะพี่น้อง เอาเอ็มขับรถสมวยนั่งหน้า มานำกัน เดินทางแต่เช้ามื้อนี้ เฮาก็สิบ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ เฮาก็สิมาอัปเดตในการเดินทางซื่อๆเด้อพี่น้อง อัปเดต เฮาเดินทาง ไปอัน ไปสารวันแม่นบ่มวย ไปสารวันบ้าน
บ่อนเก่าบ่อนเดิมมันแหละ
หม่องเก่าหม่องเดิมเนาะ
อืม
ไปหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้อง <coughs> มาแต่เช้าแน่มื้อนี้ก็
ไปมันน่ะเศร้ากลัว
มาแต่เช้าแน่เด้อมื้อนี้เด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าเรามีธุระจ้าทุกคนเราต้องไปแต่เช้าเนาะ
อืมแม่น เราได้นัดกับเขาไว้ต้องออกงานแต่เช้า
นัดกันวันจันทร์ วันผลสิออกมา ในแบบใดเฮาก็ไปฟังนำกันนั่นแหละพี่น้องฮะ
อืมยังบ่ฮู้จักว่าสิออกมาแบบไหน
เบิ่งนำกันเฮายังบ่ทันฮู้ มันยังบ่ทันฮู้ว่าสิอันผลสิออกมาแบบไหนเนาะ
เออพี่น้องมาพี่
<coughs> เบิ่งสิให้เบิ่ง อัน เบิ่งคนขับรถกับหนทางพี่น้องบัดนี้ <laughs> อ่า บ่าวเอ็มเป็นคนขับรถเด้อพี่น้องทุกคน บ่าวเอ็มขับรถให้สมวยเราก็ค่าลูกน้อยนะ
โอ้ย
เอามวย
ว่าเอาหมด
กับน้องไฮคิว
แม่นแม่น
อัปเดตการเดินทาง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องทุกคนเนาะ ไปนำกันพี่น้อง อันนี้ฮะคาซิฮอดทางเว้ย เลยลักสามสิบห้ามาแล้ว เพิ่นก็ค่อยขับไปได้พี่น้องเอ้ย ย่านขุมย่านหยังนั่นแหละ
อืมบ่พาวบ่พังเนาะ
อืม
ไปไปก่อน
ใจเย็นๆเนาะ <coughs> ทางหลังก็โซเหล่กันอยู่
อะไร
สามคนนั่งทางหลังเออ
สามคนนั่น
มึงไม่เขาเว้านะมันสอดเฮาเดินในนมวยเนาะเฮาได้ยินเนาะ
อันใด
ได้เขาเว้ากันนี่เฮาได้ยินได้นี่ เออ
เอาแหวนขึ้นยำบ่
จำแล้วเห็นเจ้านั่น จำแล้ว ก็บ่แซงคันเหลืองนี่รถ ทางโค้ง
ใจฮ้อนก็จะเบอร์
ใจอ่อนกว่าสิเพ้อได้บัดนี้ผู้ขับกับพี่น้องเอ้ยเบาเอ็มขับรถให้
รถทางหน้าแซงบ่ได้ดอกมาแล้วทางโค้งจัง
เราก็สบายดีบ่ได้เด้อขับรถเด้อขับรถเอา
ใจฮ้อนก็จะเบอร์ โอ้ยขอโทษนำเบิดแต่อยู่ชายแดนบ่ฮะ
บ่
มาแล้วบ่มาแล้วบ่
ไอคิวกะล่มวังใดนี่พี่น้องเลย
เกือบหัวแตก
บักหล่าเออหัวกระเจียนโน
ลูกแล้วเราดื้ออะไรแล้วก็ลูกก็ลูก
เออ เบิ่งสวนมันกับเจ้า อัปเดตหนทางซื่อๆเด้อพี่น้องทุกคน มีอย่างหลายคลิปเลยค่ะ
น้อยเขาเห็นคอมเมนต์ในเมนเจ้านะ
เออเพิ่นเว้นมาจากไหนก็
มึงนั่นแม่เจ๊หน่อยแซงแบบ
เอา เออ จะเยอะอีกแล้วติ
เยอะเยอะอีกแล้วได้ไหม
เพิ่นเม่นจะคอยเอ้ยอีหมูอีหยังก็อีมวยอี
เออ
อีมวยอีไม่มีหัวซุกที่นอนอีซอลอเพิ่นว่า
เออ
เออ แล้วก็จักอีหยังอีกอีมวยไม่มีหัวซุกที่นอนอีซอลอเรื่องของคนอื่นเพิ่นว่าได้
เออ
เออ
คนไทยเหรอ
จักคนไทยกับคนลาวเพิ่นเว้าข่อยบ่มีหัวซุกที่นอน
เออก็ คนไทยอะไรนะ
คนไทยแหละเนาะ
เออเพิ่นฮู้ดีแหละบ่เพิ่นจึงมาเว้าให้ข่อยฮะอีผู้เว้าหาลงเฮือนขี่รถแล้วบ่น้อ
<laughs>
เออจักว่าอยู่ไทยอันนั้นทูเฮือนเขาเป็ดเป็ดก็ว่าสิฮู้เนาะ
เออ
เม่นไปตาซังสิตายเม่นนะ
เศร้าห้องอยู่แล้วเนาะยังแม่น
เอ้ยกูอยากเห็นคนเม่นเด้กูเอามือตบปากเอาตีนตบปากมันน่ะมันเม่นไปตาซังหลาย อันนี้ข่อยเว้าตรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่ามาเยี่ยมกับสาวหมวยเด้อสิบอกให้เด้อ
เออเอาตีนตบปากมันได้จากบาทหนึ่งนะสาธุ
เดินทางตลอดปลอดภัยพระใหญ่ เพิ่นเว้าเฮาสองไอ้น้องนี่เนาะ
อ่าเห็นว่าไม่มีหัวซุกที่นอนมึงฮู้ได้จังใดเฮือนแม่กูเอิงเติงกับกูอยากอยู่เขามอบให้กูนี่
ไล่กาดไล่เพิ่นว่า
กูบ่อยากอยู่กูอยากอยู่อิสระลูกกูเรียนอยู่สวรรค์อีควาย มึงอย่าสุปากมาอะไรว่าสกูบ่มีหัวซุกที่นอนนะอีห่ามึง ผากด่าด่าด่าเตือนถึงผู้เม่นเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากด่าทั้งผู้เว้นเด้อพี่น้อง
เออเม่นจะคอยอันเว้าไปตาสร้างอีซอลอ
ด่าเฉพาะคนได้บ่ เฮาบ่ได้ด่ารวมๆเด้อพี่น้องเด้อ
บ่กระดาอีผู้เม่นอย่างว่าเม่นตัวเว้าจะคอยหันคอยเจาะจงเม่นมันด่าข่อยเด้
แม่นแหละ
เออมันว่าสลอสลอหามึงยังอันนี้ก็เรื่องของลูกของหลานกูเขาหาเนาะ กันคนอื่นบ้านเมืองกูบ่ฮู้จักกูสิไปสลอหาสิแตกอีหยังเนาะ
แม่น
เว้าคือควายเว้าเนาะมันเว้าฮะเอาสมองหมาบ่คิดนะ ด่ามันโดยเฉพาะนี่ฮะ เออ คันมันเห็นมาอีกคันมันอยากเม่นมาอีกก็เม่นมากูก็ด่ามันอีก
เพิ่น เพิ่นท้าเฮาว่าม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 าประเทศไทยนะอีหล่าเพิ่นว่า
เอ้ย เอามันก็มาที่ประเทศลาว
มามามาไวมาไวเพิ่นว่าได้
เว้าคือควายเนาะ
มึงก็มาไวๆมึงก็รีบมาเด้อกูท่ามึงอยู่นี่แหละ
เออ กูจะเอารถไปหับเอามึงอยู่หน้าด่านพุ่น
เออกูสิหับกูกูสิใส่ปลักแขนค้ำให้มึงดอก
เว้าคือผีบ้า กูสิใส่ปลักแขนค้ำให้มึงใส่ในตีนมึงปอกแขนปอกคอให้มึงพร้อม
อือ อ่า
มาหากูนี่มึงอย่าเก่งแต่อยู่บ้านมึงหลาย
ท้าเฮาได้เพิ่นก็ได้
เออ
มาลาวโลดบ่ต้องท้าข้อยดอก
เพิ่นว่าใบไทยสิหยอดข้าวต้มจักไผสิหยอดข้าวต้มไผแล้วมึงมากินข้าวต้มลาวแล้วมึงกูสิต้มแซ่บๆให้มึงกินนี่
ไปไทย
เอ
<laughs> ข้าวต้มลาวแฮ่งแซ่บกว่าข้าวต้มไทยเด้อเนาะ
อ เออสิมาด่ากูอีห่านี่
<coughs>
เห็นเม่นกูคันแขวกาดๆหน่อยเอ้ย
เพิ่นเออ
อืม คอยด่าแต่เฉพาะคนด่าคอยเด้อพี่น้องผู้ได้แพงก็ก็แพงครับคือคอยบอกไปนั่นแหละ
ใครดีอยู่นำเฮาเฮาก็ดีกลับเนาะ
ก็ก็ดีตอบเออ
ผู้เพิ่นบ่ด่าเฮาผู้เพิ่นเข้าใจเฮาก็ได้
เพิ่นเว้าว่ากู เพิ่นเว้าใส่เฮาว่ากูสลอว่าเรื่องของคนอื่นมึงงันสลอมึงมาเม่นหาสิแต่มึงฮู้จักเขาบอกมึงจึงมาเม่นด่าเขาเนาะอันนี้มันเรื่องลูกเรื่องหลานเฮาเฮานี่เป็นภัยที่ว่าถือน้อย
แม่น เออเฮาช่วยลูกช่วยหลานเฮาเนาะ
ถือบอก สอนลูกสอนหลานมันนั่นหัวปอดมันเองหั่น
มันมาสลอเอง
มันมาเม่นมันมาสลอเองมึงน่ะมึงทบทวนเด้อเอาคำเว้ามึงไปแกล้งสปาดมึงคืนน่ะอีห่ามึง
เออ มึงมา มึงมาสลออยู่ในคลิปกูเด้อนี่
มึงมาสลอในคลิป
อ้ายเฮ็ดปวก
ทั้งๆที่มึงบ่ฮู้ว่าจะกูเป็นไผซ้ำ ภาษามึงเบิ่งในอันนั้นคลิปซื่อๆ
มึงบ่เคย
อันนี้มันเรื่องลูกเรื่องหลานเขาเขาเคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ เพิ่นว่าอย่ามาสลอเด้อลูกหลานเพิ่น
ลูกหลานเขา เขาก็บ่ได้ปาบ่ได้ถิ้มลูกหลาน
บ่เพิ่นผู้เขียนนั่นบ่อายตัวเองว่าเพิ่นบ่สลอมาด่าเขาคนที่บ่รู้จักมาด่าแทนมันด่าแทนอีอันนั้นได้อะ
อืม มา
เอออีผีบ้าบ่เต็มอันนี้ อุ้ยกูบ่เอามือแต่มือตบปากมันเอาตีนตบปากมันอีห่า
อืมเป็นแนวใดบัดนี้
เออ
มึงจือบ่
มึงจื้อเด้อใส่สมองหมาปัญญาควายมึงเด้อ
เออ มึงจือบ่ผู้พิมพ์ด่านะมึงจือบ่
มึงจื้อบ่อีพิมพ์ด่านะ
เว้าเฉพาะคนเด้อ เอฟ ซี สุขุสุคนขอโทษขออภัยนำ
เออเพิ่นเข้าใจแล้วเขาก็
เฮานี่ก็เว้าอัน
เจาะจงบอกเลยดิ
เฮาต้องขอโทษอยู่นำเพิ่นผู้ฮักเฮาเนาะ
มันด่ากูเป็นตาสั่งหลายเนาะ
เพิ่นผู้ฮักเฮาเพิ่นก็ฮักเฮาเนาะ
แล้วก็มามาแซงใส่รถกูอีกว่าคืออันนั้นไปเอาอันห่อเป็นขโยงไปทำไมรถบ่ปีนบ่ขวมตายว่ะ
เออนะคือบ่รถ รถพ่อมันน่าสิปีนนั่น
หัวกะลามึงหันรถมึงหันสิตายเองหันอีห่ามึงมึงอยากให้คนอื่นมึงสาบมึงแซงคนอื่นโดยที่ว่าเขาไม่ได้เคยด่ามึงน้อย
แม่นเฮาบ่ได้รู้จักฮอดหน้าเพิ่นซ้ำ
เราบ่ได้ฮู้จักซ้ำมึงมาด่าเขามึงหันสิตายเองโอ้ยกูคันแขว
ข้อยเฮ็ดคลิปข้อยก็เฮ็ดคลิปของข้อยอยู่ดีๆของข้อยข้อยบ่ได้ไปสะหลอ
เออ เออเข้าไปนี่
มันน่ะสะหลอเฮานั่น
เข้าไปนี่ก็บ่แม่นเขาสิไปหาเรื่องคนเขาอันนี้ก็มันลูกหลานถึกประจานเนาะเขาไปเอากฎหมายไปเว้ากันเนาะ
อืม แม่น
บ่แม่นเขาสิไปว่าอยู่บ่อยู่สิไปเห็นเว้าผู้นั้นเว้าผู้นี้หาเรื่องคนอื่นไปคุกคามคนอื่นเออคลิปเนี่ย
หาเรื่องคนอื่นมาคุกคามคนอื่นเนาะ พวกมันน่ะคุกคามเฮานั่น
เออหมวดสันดานหมานี่แล้วเออกูได้คอยด่าแต่เฉพาะหมวดเม่นด่าคอยทั้งหลายเด้อพี่น้องเด้อคอยสิจัดการมันคืนก็ก็อยากสั่งมันมาลาวอยู่กูสิเอารถอันนั้นบ่เอานะรถอันนี้ไปหับ
มาคอมเมนต์มาด่าซุมเฮานั่น มันสั่งเขาว่า มึง มึงเก่งแท้ๆเนาะสองไอ้น้องซุนเพิ่นว่า
กูสิเอารถแก่เล็กไปหับมัน <laughs> เอารถแก่เล็กไปหับมึงรถคันใหญ่ๆยันชูมาบนอันบนมันบ่พอกันน่ะนะเออมาแน่มาหาอีหมวยแน่
<laughs> เป็นจั่งใดแน่มันเจอสาวหมวยเว้ามาน่ะ
แต่กี้กูก็เฮ็ดคือกันยูทูบนะอีหมวยส่วนซิมนะนี่แหละอีหมวยปากหมาอะไรเนี่ยมึงเบิ่งเอา
เออ มึงคักบ่มึงเจออีหมวยนั่น
เออกูบ่เอามืออย่างว่าตีนพาดปากมึงโลด
บ่เอามือตบมันสิเสียมือเนาะ
บ่บ่เอามือมือกูยังปั้นเข่ากินแซ่บเอาตีนกูย่างใส่ขี้ดินนี่ตีนเหยียบขี้นี่พาดปากมันนะ
คักหลายเนาะพี่น้องเนาะสมน้ำหน้าเด้อเนาะพี่น้อง
เออไปตาสั่ง
อยู่ดีบ่มักดีเนาะ
เว้าเฮาอีก
หาสลอเรื่องของคนอื่น
เว้าอีมวยอีนั่นอีนี่เฮ้ย
พิมพ์มาด่าเขา เฮ็ดคือรู้จักเขาดีพอเนาะ
เออ
จั่งเว้าให้เขาขนาดนั้น
ว่ามึงกับอยู่พุ่นโมเมนต์มึงไปถูวิดขี่เขาเจ้าบ่
เออ เอ้ยน้องข้อยสองคนข้อยเก่งแท้แหละ
เออเก่ง
มึงเก่งแล้วมึงก็มาเลยมาประเทศลาวน่ะมึงมาน่ะแหม
อย่ามาด่ากู เออ
เออ
ด่ากูบ่ได้เด้อกูสิถูกกูสิยากกูสิหังสิมีกูบ่เคยขอมึงกินมึงจำเอาไว้อีควาย
มึงอย่ามาด่ากูอีกอะนะ
เออแล้วมึงก็อย่ามามึงอย่ามาฮู้ดีกับกูว่าบ่มีหัวสุกสินอนจนตีนกูสิพาดปากมึงน่ะมึงอย่ามาฮู้ดีหลายมึงผู้หังน่ะมึงได้ขี่รถลงเฮือนบ่อีห่ามึงเอ้ย
เอา
อืม
เอาฝากฝากถึงผู้ด่าสาวหมวยเด้อพี่น้อง
เออฝากถึงผู้ด่าสมวยเด้อพี่น้อง
อืมคลิปนี้ก็เฮาบ่ได้เว้าอันรวมๆได้
บ่ได้บ่ได้
ฝากเฉพาะคนนะคะพี่น้องทุกคนฝากเฉพาะคนจ้าทุกคน
รวมได้ เออ แม่แต่หน้ามันจำไว้อย่ามาสโลใส่กับกู
มันให้เขามาด่าอีกบ่อย
ด่ากูก็ด่ามันอีก
ด่าเขาก็ด่า
มันว่ากูสโลแล้วครับให้มันนั่นเอาคำเว้าของว่าคำว่าสโลนะไปไปอันนั้น
ไปบอกใส่มันเองอะไร
ทบทวนใหม่ไปทบทวนใหม่
มันเลยมาสโลคลิปเฮาเนาะ
ยังบ่ได้ อืมสารเน่สุดยอดเลยอีห่านี่บ่แม่นพี่แม่นน้องมาปกป้องแทนเอากูปวดหากเลย
ช่วงนี้ในคลิปข่อยนี่มีแต่ด่ากับด่าเด้อพี่น้องเด้อ
เอออดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ทนฟังแหน่เด้อพี่น้องทุกคนเลย
เขาบ่ด่าเขาขึ้นเขากระด่าเขาอยู่เลยนะ
จักเฮ็ดจังไดเขาคอมเมนต์มาด่าเฮาก่อนมาเว้าใส่เฮาก่อน
เออ เขาก็เลยปล่อยมัน
แม่นอยู่ว่าเฮาเฮ็ด YouTube เฮาเฮ็ดอยู่อันนั้น
อ่า
YouTube เฮาต้องทำใจทำใจได้เฉพาะอันบางคำเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้คำแรงหลายก็ยอมได้
แม่นสิว่ามาแบบว่ามาด่าโคตรด่าเสื้อเฮารุนแรงหลายก็บ่ไหวคือกันนะพี่น้องนะจะบอกให้
เออ
ข้อยก็ลุยคือกันได้
โอ้
ปากข้อยปากข้อยก็บ่ได้ใส่กระแจไว้นะ
เอาตีนแล้วนะตบปากมันนะไม่ต้องเอามือว่าละ
เออ
คลิปนี่คอยเดือดเด้อพี่น้อง
เห็นข่อยเงียบๆนี่ก็จะว่าข่อยอันน่ะเด้อ
นอนรับเด้อ
นอนหลับได้
เออ
<laughs> เป็นข่อยเงียบ
อย่าให้แม่น้อยแฟมิลี่ยุ่มเด้อ
จะให้ข่อยตื่นได้ไหม
เออคอยตื่นมาแล้วผมจะเจ้าล่วงบ่ได้
<laughs>
ว้าย
เอาโอเคเนาะจ้ะพี่น้องทุกคนเนาะ ทางหลังเอากับพ่น นางอ้นนางมนนางจอยเว้ากันทางหลังผม
ย่องก็เลยจังหวะ
ธรรมชาติทางนั้นก็ยองกันทางนั้นเลย
ม่วนเลย
นางมุนให้ยองแต่ดึกๆผู้ตัว
เออแม่นความ
เออใส่เขาแต่ดึกๆผู้ตัว
อืม
ลุกมาแล้วมีแต่คนมาด่ารถหอย
<laughs> ได้ต้นแล้วเนาะ
เออได้ต้นได้ลุกมาแล้วมีแต่ผมมาด่ามาป้อยมาแซงให้ตายรถเนาะมันก็บ่ไหว
มาด่ามาโปยเย็กไม่ได้หัวขนาดเลย
เอาลาไปก่อนเด้อคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องทุกคนพ้อกันคลิปใหม่จ้า